นายสุภกิจนะครับ ก่อนลงนามนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับนายไพเจมากสุวรรณนายกองค์การ
เป็นการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ร่วมมือนะครับ MOU ระหว่าง กรมระหว่างงานส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ที่จะ ทำการมอบและก็รับมอบพื้นที่เพื่อดำเนินการก่อสร้างนั้นท่านนายอำเภอเข้าประชุมด้วย ตรงนี้ว่าจะแก้ไขปัญหาในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการบรรเทาอุทกภัย
ที่นะครับจากท่านนายกนะครับ ก็จะได้ดำเนินการเข้าดำเนินการสำรวจนะครับ แล้วก็ดำเนินการออกแบบนะครับโดยจะเริ่มสำรวจในปีงบประมาณ 2566 รับไปดำเนินการให้สมเจตนาที่ทางอบจ.สงขลานะครับ แล้วทางพี่น้องในพื้นที่
นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะได้จากโครงการนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปจะเป็นพิธีลงนาม
น้ำไหม
บันทึกความรักตำบลคลองรี ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ต้องขออนุญาตนะครับ ผู้ลงนามทุกท่านนะครับ อาจจะจรดป้าย
พูดช้า
นะครับช้าๆนิดนึงเผื่อท่านสื่อมวลชนนะครับ จะได้บันทึกภาพสวยๆนะครับ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนพี่น้องชาว ในพื้นที่นะครับ ได้รับทราบต่อไปครับ ครับขออนุญาตสงขลานะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้บันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แก้วรัตนะนายอำเภอกระแสสินธุ์นะครับ และนายสุภกิจจันจุนเจิมผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและ
โอเค การลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างอบจ.สงขลากับ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่16ในวันนี้ก็เพื่อที่จะ ร่วมมือกันแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ตำบลกระแสสินและตำบลคลองลีนะครับของอำเภอกระแสสินกับอำเภอสทิงพระนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเวลาฝนตกหนักในฤดูฝนทุกปีเนี่ยในพื้นที่2ตำบลเนี้ยมันจะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำนะครับ เหตุที่น้ำท่วมขังก็อุปสรรคอันหนึ่งก็คือในการระบายน้ำคือหนึ่งเรามีถนนอบจ.ไปขวางไว้และถนนอบจ.เนี่ยเราไม่มีอาคารระบายน้ำที่เพียงพอทั้งท่อระบายน้ำและก็ประตูระบายน้ำและก็สถานีสูบน้ำตอนนี้เราก็เลยทำ MOU ให้กับกรมชลประทานโดยสำนักงานก่อสร้างขนาดกลางที่ 16 เนี่ยเข้ามาดำเนินการในการออกแบบและก่อสร้างทั้งท่อลอดและก็ ประตูปิดเปิดและก็สถานีสูบน้ำนะครับ แล้วก็ปรับปรุงถนนให้มีระดับสูงพอที่จะไม่ให้น้ำในทะเลสาบเนี่ยข้ามถนนไปท่วมพื้นที่ด้านในนะครับ คือพื้นที่การเกษตรและที่อยู่อาศัยของประชาชนทั้งสองตำบลด้วยครับ
ครับในส่วนงบประมาณนะฮะ
คือ งบประมาณก็กรมชลประทานจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างและ ใช้งบประมาณกรมชลทั้งหมดครับ
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด